คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งประดิษฐ์ที่มิ้นกำลังจะบอกคุณผู้ชมเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการเพราะมาทีไรหมดเกลี้ยงทุกทีค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะเอาแบบว่าเจาะลึกๆเลยว่าทำไมคนถึงอยากได้ทำไมถึงขายดีนะคะกับคุณป๊อปกมลชาติสืบเจริญค่ะสวัสดีค่ะคุณป๊อป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาพร้อมอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุดเลย
ใช่ครับ
นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทุกบ้านอ่ะแทบจะต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มัน
นะ
เรียกว่าเป็นเครื่องที่เหมาะกับทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกบ้าน
ครับ
แล้วก็เหมาะกับช่วงนี้เลย
ค่ะ อืม
ในสไตล์ New Normal
ครับผม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้นี่ก็คือเป็นเครื่อง AIREPURE รุ่น Carry นะครับที่
ครับ
อืม
สามารถพกอากาศสะอาดไปกับเราได้ตลอดทั้งวัน
อืม โอ
โอ้โหชัดเจนมากคำนี้พกอากาศสะอาดไปกับเราได้ทุกวัน
้ ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
อืม
เริ่มรายการแบบนี้ บ-บอกได้เลยว่ามากี่ครั้งกี่ครั้งขายดีตลอด ขายหมดตลอด
ใช่ จริง
บอกโปรโมชั่นก่อนเลยได้ไหมฮะเผื่อคนแบบว่า
อ่าได้เลยครับ
<laughs>
เขากลัวซื้อไม่ทัน
ค่ะ
ใช่ครับ เข้าใจเลยครับ เพราะว่าครั้งก่อนหน้านี้เราบอกโปรโมชั่นช่วงสุดท้ายใช่ไหมครับ ซื้อ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ทันอ่าโอเคครั้งนี้ครับก็คือโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนี้เท่านั้นนะครับ
ไม่ทัน ค่ะ
ก็คือจากราคาเต็มนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
นี
โอ้ ล่ดไปเลยสองพัน
ลดสองพัน
สองพัน ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
พอเฉลี่ยเนี่ยต่อวันเนี่ยห้าบาทเท่านั้นเอง
ห้าบาท
ถูกมาก
ถูกมาก
คุ้มไหมล่ะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนเลยนะคะที่หน้าจอเลยนะคะ
ครับ
ศูนย์อ่ะน้องยศบอกสิ
ศูนย์แปดห้า สามสี่ห้า แปดแปดสามสาม ครับแล้วก็ศูนย์แปดห้า
<laughs> ค่ะ
สามสี่ห้า แปดแปดสี่สี่ นะครับหรือว่าสแกนคิว
<laughs> น้อง น้องยศ
อาร์ Code โอ้ตกใจเลยนะฮะโยนมาแบบนี้
น้องยศบอกโยนให้ผมเออ
สแกนคิว อาร์ Code ง่ายสุดครับ
ค่ะ
สั่งจองกันก่อนได้เลยทีนี้อ่ะ
ใช่
ทีนี้หลังจากที่คุณผู้ชมมีช่องทางการติดต่อเรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตพูดถึงตัวนี้สักนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
อ่าครับ
ตอนนี้เรามีเครื่องจำลองควันขึ้นมา
อืม ค่ะ
ใช่
เพื่อเป็นการ test อันนี้เราจะ test เรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็น test เกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดควัน
อืม
นะครับ
อ๋อ
พวกก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ นอกจากฟอกอากาศในเรื่องของการกำจัดฝุ่นควันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับสารละอองควันบุหรี่
อืม
อืม
เกสรดอกไม้ที่
พีเอ็ม
ค่ะ
ก่อเกิดอาการภูมิแพ้พวกนี้ครับ
ครับผม
เรายัง พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อกี้ด้วยนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็สามารถกำจัดกลิ่นได้ด้วย
ค่ะ โอ
โอ
อ่า
้
้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
แล้วจากนี้เราจะมา test ในการกำจัดควันกัน
อันนี้ขออนุญาตปิด ปิดก่อนนะฮะ ปิด ปิด
กำจัดกลิ่นกำจัดควัน
ครับ
ฟอกอากาศจับฝุ่น
ฟอกอากาศ ใช่
ครับ
นะคะแล้วก็ปล่อยโอโซน
เรียกว่า โอโซนด้วยใช่
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ทดสอบจับควัน
อันนี้วิธีวิธีการเปิดเครื่องนี่คือ
อ่าเดี๋ยวเรามา วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าเราจะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างครับ
อืม
แค่เปิดแล้วปิด พอเปิดปุ๊บ จะมีสัญลักษณ์ขึ้น
สีเขียว
ใช่
อ่
อ่ะมีไฟขึ้น
ไฟเขี
า
แสดงว่าเครื่องทำงานแล้ว
ยวขึ้น
อ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเทสกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ปิดควันแล้วเนาะ
ปึ๊บ ปิดแล้วครับผม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
คุณผู้ชมค่ะเราจะบอกว่านะคะควันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าควันรถนะคะควันที่มันเป็นควันที่มีสารพิษอะคุณผู้ชมนะคะใช้อุปกรณ์ของเรานะคะ
เอ่อ มาช่วยใส่เข้าไป
AIREPURE Carry เนี่ยทดสอบแบบนี้ให้เห็นเลยว่าเราสามารถดูดควันได้จริงๆ
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือ
เขาดูดหรือกำจัดนะคะ
คือเขาเขาจะปล่อยไอออนครับ
อ่
ครับ
ซึ่งปล่อยจำนวนมหาศาลเลยนะครับ
า ค่ะ
อืม
หกล้านลูกบาศก์
โอ้โห
หกล้านลูกบาศก์เซนเลย พอปล่อยออกมาเนี่ย
ครับ
ปุ๊บ
เขาจะทำงานนะครับรัศมีรอบตัวเราหนึ่งตารางเมตร
อ่า
อ่าถ้าก็พอเราพกเนี่ยเราจะมีเกราะป้องกัน
อืม
อ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคฝุ่นละออง แล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะมลเอ่อมลภาวะที่ทำให้เราเกิดอาการภูมิแพ้
อ่า
หนึ่งตาราง
อ๋อ
หนึ่งตารางเมตรอ่ะรอบตัว
เมตรรอบตัวเรา
ก็คือรอบๆตัวเราเหมือนมีบาเรียน่ะ
เราอ่ะ
ใช่ใช่
ในการที่จะเป็นเกราะป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายในการที่จะหายใจเข้าไปทำให้มันตกลงมาที่ข้างพื้นก่อน
ครับ ใช่ ใช่ครับมันจะเข้าไปจับนะครับพอไอออนประจุไอออนเนี่ยเข้าไปจับพวกนี้เนี่ยก่อนที่เราจะหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็ตกลงพื้นเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม คุณผู้ชมลองสัง
อ่าพอเราหายใจอีกทีเราได้อากาศบริสุทธิ์แล้ว
ใช่เหมือนเราไป
ใช่
เออ
สูดโอโซนตามที่เที่ยวธรรมชาตินะครับ
นี
อืม
ใช่อย่างนั้นเลย
่
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าตอนนี้คือเราเรา
นะคะ
test ใส่เครื่องเข้าไปโดยที่เราเราไม่ได้มีการเปิดเครื่องอะไรตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดควันนะฮะมีแค่ตัว AIREPURE Carry ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะที่
ใช่ครับกับจำนวนควันเมื่อสักครู่
ทำงานอยู่ ใช่
หนาแน่นเลย
ค่ะ
เนี่ยคือเมื่อกี้เต็มเลยแล้วตอนนี้ค่อยๆลดลงแล้วเดี๋ยวเราคุยกันไปสักพักหนึ่งตอนนี้คือเราไม่แตะกล่องนี้เลยนะ
อืม นี่ไง
ใช่
ใช่
ให้ test กันแบบดูแบบเห็นเห็นของจริงเลย
ใช่
นี่แบบที่คุณป๊อปบอกไงคะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอควันรถควันพิษสารพิษต่างๆฝุ่น PM สองจุดห้า ที่มันอยู่รอบตัวเราหรือแม้แต่เกสรดอกไม้ขนสัตว์อะไรที่เราแพ้ๆอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะปล่อยประจุลบออกมาแล้วไปจับจับแล้วตกลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสูดเข้าไปก็จะได้อากาศบริสุทธิ์นะคะ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ทีนี้นอกจากเขาจะจับฝุ่นย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมจับฝุ่นจับควันต่างๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อกี้เราจะได้รับอากาศเหมือนเราไป
เหมือนเราไปแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ
เออเขาทำทำยังไงคะเขา
อืม
ก็คือในการใช่มันจะปล่อยโอโซนออกมานะครับในการปล่อยโอโซนออกมาเนี่ยก็ปล่อยในปริมาณที่ร่างกายเนี่ยได้รับผลได้ดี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 เอ่อขอโทษนะครับได้รับผลที่ดีด้วย
ปล่อยโอโอโซนยังไง ค่ะ
อืม
นี่
สังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปเที่ยวตามที่แหล่งธรรมชาตินะครับ
อืม
เราจะมีความรู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอด
อืม
โล่งมาก
อ่าตัวเนี้ยครับก็คือจะปล่อยโอโซนมาจำลองเสมือนเราอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอย่างนั้นเลย
คล่องมากขึ้น
นะคะ
ครับ
เออเราจะหายใจได้เต็มปอดแล้วก็ใช้สำหรับกิจกรรมในการออกกำลังกายได้ด้วย
นี่ โอ้ยังไงอะคะคุณป๊อป
อืม
ก็คือสมมติเราอ่ะเราธรรมดาเห็นจะมีตัวที่แบบ
ที่ใส่มือถือ
อ่านะครับเราก็ใส่ตัวเนี้ยเหน็บเข้าไป
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ออกกำลังกายเนี่ย
แล้วเขาจะช่วยยังไงเรา
ช่วยทำให้เราได้รับออกซิเจนได้เยอะขึ้น
อ๋
อืม
อ่าสังเกตไหมครับว่าถ้าเราได้รับออกซิเจนได้ดีขึ้นนะครับเราจะออกกำลังกายได้
อ
ได้มากขึ้น
มากขึ้น
ยาวขึ้น
เหนื่อยน้อยลง
นั่น
เออ
อ่าตัวนี้ช่วยในเรื่องนี้ด้วย
นั่นนั่น
เอออันนี้น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ
ใช่คุณป๊อปรู้ไหมว่ามิ้นท์น่ะนะเปิดเอ่อเครื่อง AIREPURE Carry เนี่ยเอาไว้ตรงข้างหัวนอน
อ่า
แล้วหลับหูหลับลึกหลับสบายมากอะ
นั่นแหละครับเหตุผล
อืม
หลับสบายมาก
ที่ว่าทำไมถึงหลับลึกเพราะว่าเราได้รับอ่าเขาเรียกว่าออกซิเจนใช่ได้เต็มที่ตลอดทั้งคืน
อากาศบริสุทธิ์
อ๋อค่ะ
เลย
ครับ
แล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับผมพูดแล้วเหมือนเหมือนกับว่ามีคุณสมบัติเยอะมากมายเลยแต่มันจริงๆนะครับก็คือว่า
อืม
อืม
มันช่วยไล่พวกลิ้นไลในบริเวณที่นอนเราได้ด้วย
โอ
ค่ะเพราะว่ามิ้น้เลี้ยงเลี้ยงน้องหมาแล้วหมา
ครับ
ครับ
เนี่ยนอนบนเตียงกับเราเราก็มันก็จะมีไรสุนัขเนาะมีขนสุนัขไหนจะไม่บวกกับไรที่นอนอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับใช่
ครับ
แต่พอเอาตัวเนี้ยไปวางไว้ข้างๆหมอนทุกคืนนะคุณผู้ชมไม่รู้สึกมันหายใจสบายแล้วมันแบบ
คล่องมากขึ้นถูกไหม
นอนหลับสบายอ่ะเออ
อืม
ใช่
แล้วอยู่ในรถนะก็เอามาแขวนไว้
ใช่ผมก็พกตลอดเหมือนกันฮะ
ครับ
ใช่
ขับ
อืม
แขวนไว้ที่คอมั่ง
รถนี่ก็แบบสบายใจมากขึ้น
ใช่แล้วอากาศในรถ
ก็ติดตัวตลอด
ใช่ครับ
สะอาดมากเลยนะอ๋อ
เอางี้ดีกว่าเห็นบอกว่าใช้กันเยอะแยะในในแบบว่าขับรถก็ใช้ตอนนอนก็ใช้แบตเตอรี่
ค่ะ
อ่า
หลายๆคนกังวลมากเลยว่าโหยตัวเล็กๆแบบนี้จะชาร์จทีแบบต้องชาร์จถี่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ ใช่
ค่ะ
ใช้ได้นานขนาดไหนฮะ
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับถ้าชาร์จหลังจากชาร์จเต็มนะครับใช้ได้มากกว่าสิบวัน
ครับ
อือหื
อื
เรา
อ
ม
มีลูกค้าของเรานะครับรายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือทำสถิติไว้สูงสุดเลยอยู่ที่ สิบสี่ วัน
โอ้
อ๋อ เห็นไหมคะ
ชาร์จครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในการที่สมมติอ่ะสมมติมีแฟนรายการซื้อผ่านรายการนี้ไปนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ชาร์จครั้งแรกเนี่ยขอแปดแปดชั่วโมงก่อน
แปดชั่วโมงอืม
หลังจากนั้นครับก็คือชาร์จแค่
ครับ
หนึ่ง ชั่วโมงก็เต็มแหละ
อ่าชาร์จ
แล้วก็ใช้ได้เป็น
อืม
สิบ วันเลย
ชาร์จครั้งแรก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบสี่ วัน ร้อยเขาหมดแหละนะคะหลังจากนั้นมาชาร์จอีกครั้งหนึ่งชั่วโมงเดียว
ใช่ รอให้หมดเลย ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ไปอีก สิบถึงสิบสี่ วัน
ใช่ครับ
อืม
โอ้โห ถึงว่าตั้งแต่ได้ไปวันนั้นนะ
ยังไม่ได้ชาร์จเลย
ยังใช้ไม่หมด
ยังไม่ได้ชาร์จเลย
ยังไม่ได้ชาร์จเพิ่มเลยอะค่ะ
จริงครับจริง
ใช้ทุกคืนไม่ได้ชาร์จเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้ชาร์จแล้ว
แบตแบตทนมากจริง
ตื่นเช้ามามาแขวนในรถอีกค่ะพี่ป๊อป ยังไม่หมดเลยโอ้โห
ๆอืม ใช่ครับ
อันนี้อะถามถามเผื่อคุณผู้ชมที่กังวลบอกโอ้ใช้ดีขนาดนี้คุณสมบัติเยอะขนาดนี้
อ่าฮะ
อันตรายไหมคะ คลื่นแม่เหล็กมีอะไร
มี
อ๋อ
มีอะไรที่เป็นอันตราย
การปล่อยประจุต่างๆ
เมื่อ
ไหมคะ
นานา
กี้ฟังว่าแบบเฮ้ยใช้ประจุไฟฟ้าปล่อยไอออนไปอาจจะอันตรายหรือเปล่า
เออ
อันนี้ไม่อันตรายเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ทำมาเพื่อใช้ในในบ้านอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
แต่เราย่อส่วนเทคโนโลยีตัวใหญ่ๆนั้นนะที่เราอยู่ในบ้านของเราเนี่ยย่อมาเหลือเครื่องเท่านี้ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วเราพกพาได้ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่า
อืม
เราอยู่บ้านเราปลอดภัย
ค่ะ
ออกมาข้างนอกก็ปลอดภัยยิ่งกว่าอีก
นี
นี่เห็นไหมล่ะ
ค่รับ
คือปลอดภัยทุกที่ที่เราเดินทาง
นะ
ใช่ครับ
ไปนั่นแหละอ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่ตัว
ใช่ค่ะ
test กัน
โอ้โห
เมื่อกี้คุณผู้ชมกล่องเต็มไปด้วยควันถูก
ใสเลย
ค่ะ
ไหมฮะพอหลังจากที่เราปล่อยกันไปเราพูดคุยถึงสรรพคุณกันไปตอนนี้กล่องใสเลย
ค่ะ ใส่กลิกเลยอ่ะ
ฝุ่นไม่มีเลยเกลี้ยง
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่คือประสิทธิภาพของเขาในการกำจัดฝุ่นต่างๆนานานั่นเอง
และน้องยศคุณผู้ชม พี่ป๊อปคิดดูสิว่าถ้าเราแขวนติดคอไว้ตลอดเวลา
อืม
สามารถแขวนได้ตลอดเวลาใช่ไหมพี่ป๊อป
ใช่ครับตลอดเลยครับ
คุณผู้ชมคิดดูถ้าเราแขวนไว้ตลอดเวลา รอบตัวเราอะในขณะเนี้ยประมาณหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรครับ
เหมือนมีคนกางร่มอะเฮ้ยฝุ่นอย่าเข้ามานะ เฮ้ยเออ
เชื้อโรค
เชื้อโรคอย่าเข้ามานะอะข้าง
เออ
อ่า
บนก็มีคนกางให้อีก ข้างๆก็มีอีก ข้างหลังก็มีอีกอะ
ถูกต้องคือป้องกันรอบตัวป้องกันรอบตัวเอางี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์อันนี้ไม่ใช่มายากลเดี๋ยวเราเปิดกล่องโชว์เลยไม่มีควันออกมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
คือเราได้อากาศ เออ เออ
อ่าได้เลยครับ
อนุญาตคุณป๊อปเปิด
ไหนดูซิดูซิอ๋อ
นี่เปิด
ค่ะ
นี
ไม่มีควันไม่มีควันนี่
่
เออ เห็นไหมเอาคุณผู้ชมดีมากเลยอะโอ้โห
สุดยอด
รออะไรแล้วตอนนี้น่ะ
ถูกต้อง
ทีมงานบอกว่าคุณป๊อปคะ ให้ห้าสิบสาย ตอนนี้โทรเข้ามา
ใช่ ห้าสิบสายเท่านั้น
โทรเข้ามากันแบบว่าเจ้าหน้าที่รับไม่ทันแล้ว คุณผู้ชมใจเย็นๆค่ะ เวลาโทรเข้ามาแล้วสายไม่ว่าง คุณผู้ชมพยายามโทรมาให้มีเสียงตืดยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับ
อืม
แต่ถ้ายังไม่มีคนโทรกลับ สามารถติดต่อเข้ามาได้จนกว่าของจะหมด
ถูกต้องหรือง่ายๆ
นะคะอืม
สแกน คิว อาร์ Code สั่งจองในในในไลน์ไว้ก่อนได้เลยนะฮะ
ค่ะ เออ
ย้ำเบอร์อีกทีนึงดีกว่านะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะครับแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สามสี่ห้าแปด
สามสี่ห้า
แปด สี่ สี่ ง่ายที่สุดคือการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนะตอนนี้รีบสั่งจองเข้ามาก่อนเลยดีกว่าเพราะว่ามีแค่ห้าสิบสายเท่านั้น
ค่ะ อืม พี่ป๊อปค่ะ ในในเซตที่เราได้ไปมีอะไรบ้างนะคะ
ในเซตนะครับก็คือพอเปิดมานะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือ
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็เครื่อง AIREPURE Carry ตัวนี้นะครับ
หนึ่งตัว
ครับ
ครับแล้วก็สายคล้องแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ให้ให้สาย
อืม
สายคล้องใช่ครับแล้วก็สายชาร์จ
ไปด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นแบบ ยู เอส บี เราสามารถใช้กับอะแดปเตอร์ตัวไหนก็ได้
นะคะ
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะ เห็นเขามีทั้งตัวคลิปหนีบให้
ใช่ครับ
สายคล้องให้
แล้วก็มี สำหรับกางไว้ตั้งที่โต๊ะได้ด้วย
นี่อันนี้หนูตั้งไว้ค่ะที่ข้าง
ครับ
ใช่
หมอนหนูใช้ตัว
อืม
อ่าตั้งตอนกลางคืนนะครับอืม
นี้ตั้ง ใช่เพราะว่าให้เขาหันหน้ามาหาหนูอุ้ยหลับ
ใช่ครับ
คือพร้อมใช้งานแหละ
สบาย
พร้อมใช้งานได้ทุกที่
ใช่เหน็บก็ได้นะครับ เหน็บก็ได้
นี่เหน็บเหน็บก็ได้คล้องคอก็ได้จะตั้งโต๊ะก็ได้
ครับได้หลากหลากหลายเลย
ได้หมดเลยทุก
อืม
แล้วที่สำคัญน้ำหนักเบามากครับ
สิ่งทุกอย่าง
เบามากค่ะพี่
ห้าสิบห้ากรัมเท่านั้นเอง
ใช่เชื่อ
โอ้
เออไม่ถึงขีด
ไหมว่า บางทีเนี่ยเราเราเราใส่สร้อยอะเราใส่สร้อยนั้นเราใส่สร้อยทั้งวันเรายังเจ็บคอเลย
ครับ อืม
แต่อันเนี้ยมิ้นแขวนทั้งวันนะไม่รู้สึกปวดคอเลยมันเบาจริงอะเบา
ใช่ครับ เบาครับ เบามากเลย
เบามากๆจริงอ่ะย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
จริงเบาจริง
ใครที่สั่งซื้อนะตอนนี้ในรายการ
ค่ะ
ห้า เช้าเมาส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ลดไปเลยทันที สองพัน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ ที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นของดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เป็นเกราะป้องกันสิ่งสกปรกที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราให้มากยิ่งขึ้น ห้ามพลาดสำหรับ AIREPURE Carry ตัวนี้ได้เลยนะฮะ
ค่ะขออนุญาตย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้นะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศลดไปเลย สองพัน บาทเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะรีบโทรนิดนึงนะคะของเหลือน้อยแล้วพี่ป๊อปบอก
จริงครับ
ใช่ ต้องรีบสั่งกันเข้ามาสักนิดนึงนะ เพราะว่าของเหลือไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ของดีๆแบบนี้
ใช่
รีบสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ